Wasuvi.
โอ้ย บอล
เจียนพี่ลีเจียนลีเจียน
จริงเหรอ
มาเครื่อง
เออเอาเหอะไอ้หน้าเหี้ย
เบเกอร์ดิเจียนเฉย
1-1 1-2นะเพราะว่ากูเป็นโปร
น่าเจอพี่ไม้ดูทรงเลย
มันน่าจะไปบ้านใหญ่ป่ะพี่
พี่ไม้เนี่ย ไหลฉีกเลย
ไอ้เพื่อนกูหายไปคนนึง
ตึงจัดตึงจัดโอ้โหแม่งยืนจ้องหน้าด้วยเฮีย
อ้าว ไม่รอ
ทีเดียวเอาไปได้ไปอยู่ที่พงศธร
โดนอีกเหี้ย
โอ้โหไม่ทันตัดกูกระโดดไม่ทัน เจ็บที่ ลงไปละ
อะไรน้อง
อ๋อ
ยังก่อน
ไม่เปลี่ยนตัวมาไม่บอกไม่กลับนะ ไม่เข้าอ่ะนะ
ชะงนหรือเปล่ากูฉีกแล้วกัน ตรงน่าจะชะงน กูว่าน่าจะชะงนตรงนี้
ไม่มี
บอลมันบัง
อ้าวพ่อมึง
อ้าว
ร้อยเจอคนที่ใช่
มันฟ้าพี่พาไปนะไอ้เหี้ยอย่าเล่นนะ
เอาวะ
ไอ้เหี้ยไปไหนอะ หาพี่ไหมป่ะ
เอาผมวะเอาผม
เหี้ย
รอก็แหละว่าเพื่อนกูจะอยู่ได้พี่ บอลไปไหนบอล เป็นไอทูด้วย
โหไม่ทันวะ
ถ้าจะเข้าเหรอ
ของเครื่องพี่ไม่ต้องซีเรียส
ไอ้เหี้ย มันต้องรีบปั่นละไอ้เหี้ยมันฟ้ากูพาไปแล้ว กูเอาไปแล้ว
ไม่ต้องบอกอ่ะพี่เดินตามตลอดอ่ะพี่เห็นทุกอย่างเลย
ไอ้น้องนั่นเล่นอะไรชิโร่เหรอ
มันก็เล่นยากหน่อยเออไม่ได้ปั่นฟรี <laughs> ไปนะสองคนอะ ล่างอะ
หมอไซโลครับ
ใครอยู่บ้านใหญ่มาดิ
ไอ้ที่บอกว่าไอ้
ไอ้เบิ้ลเหรอ
กูรอแล้วเนี่ย
ไอ้เบิ้ลมาปั่นเลยไอ้เบิ้ลมาไอ้เบิ้ลมา
ไม่มีใคร
ผมอ่ะ
กูไม่จุดบูนเลยเฮียซ้ำกูไปเนี่ย ไอ้เฮียนี่
มากันไล่เอวไล่เอว
เอ๋อ
ฝั่งกูมี4 คน
ซ้ำมา ไอ้สัส นี่ไปจุดบุญตรงกลางเนี่ย
โอ้
คุณไปอันนี้กล่องก่อนหรือเปล่า เฮ้ย
มัน
อะไรวะน่ะ
โอ้โหที่ใช้หนวดเหี้ยหนาไอ้เหี้ยยกอยู่นั่นแหละ ไอ้เหี้ย เอา
ขึ้นไปแรงบนขึ้นไปแรงบนขึ้นไปแรงบน
คือฝั่งตรงข้ามไม่มีใคร
แม่งยกอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้สเปนนะเจอเบิ้ลว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลงไปข้างล่างว่ะ
บาลานซ์เนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยขึ้นมาแล้ว
มันใจโลใช่ไหม ใจโลเป็นไม่ได้พุ่งเข้าไปรับผู้ชม
โดน
อีกรอบ
ใครอันติใช่กูปะ
มีสวิตช์นะจ๊ะทุกคน
เรื่องนะ
กูไม่ใช่เพื่อนกูโดยประมาณตั้งแต่ต้นแล้ว
ตัวนะคะ
เฮ้ยอย่าแคมป์ดิไอ้สัตว์
ขอแล้วกันนะตรงเนี้ย
<laughs>
ขอแล้วกันนะเนี่ย
เตะให้แล้วดิ
กูวิ่งมากูไม่ได้วิ่งมาบล็อกไอ้เหี้ยกูวิ่งมาเอาสเปรย์เฉย
เอา
แคมป์อ่ะโคตรควยเลยสัตว์
ว้าว
แขวน
อ่า ครับจ้า
มีสกอร์
บอกอยู่ว่าแขวน
ไอเฮดผีว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่
ไอเฮด
โอ้ว้าว โอ้โหเฮียแมสเมื่อกี้เรียกว่าแมสเลยแบบเนี้ย
จริง
ไอ้เฮียเหลือให้พ่อเล่นนะสั้นขนาดเนี้ย
อะไร
ไอ้กูมีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
โหพี่ดูดิตรงผมอ่ะไอ้ตรงหลังบ้านใหญ่อ่ะ
อะไรนะเฮดเนาะ
กูต่อยไมเคิลขั้นหนึ่งยังตีโดนอ่ะ
ก็7 ลูกก็ว่าแต่6ลูกก็เข้าอ่ะ ได้
เอาจริงไม่ต้องเรียกแมสก็ได้นะมึงเดินขึ้นมาบนหิมะแล้วก็ตีได้แล้วแหละ
เฮ้ยไปบ้านเล็ก
เออ
โอ้งงเลย
เฮีย
งงเห็ด
ไอเฮดไอเฮดไอเฮดคุย คุยภาพเฮด
วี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 
รู้เรื่อง
เนี่ยเป็นไง
กูรวยมากอะ
กูโคตรน่ากลัว
อุ้ยตายอาคม
น่ากลัวจริง อ๋อมีคนไปเป็นโกให้แล้ว โอ้ยโดนหม่งเรียบร้อย
บุญลุกอ่ะมันถึงแล้ววะ
เล่นบอลเล่นอะไรวะเนี่ย
บุญลุกอ่ะไอ้สัตว์ ถึงแล้วน่ะ
เล่นบาสเหรอไอ้สัส
โอ้ไม่เห็นไม่ใช่ เอาจริงนะพี่ แขวนนะ
แอลระเบิด ไม่ใช่ของเขา
โอ้ย กูโดดออกทำไมอ่ะ
ไงก็ต้องบูดลุกไงมันก็ต้องอุ้มอ่ะคือบูดกูมั้งไอ้สัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
กดผิด โดดออกทำไมวะ งงเลย
อย่าไปรอเลย อุ้มละดึงเลย
ลืมดู
ผมช่วยเลย
ไอ้เหี้ยนี่เสาขาวไปแล้ว
ไม่
ไอ้เบิ้ลอ่ะ
ไอ้เฮียเข้าไปหาพ่อของบ้านเล็กอะ เข้าไปทำไมมันมีอะไร
ติดไฟ
มันตีเลยเหรอ
เดี๋ยวผมแอบช่วยมันก็ได้
ไอ้ KiRi มันใกล้เครื่องอ่ะมึงไปรอดมันเป็นเงี้ย สัตว์
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เหี้ย สัตว์
โอ้โห
กูล้มไอ้เหี้ย
โอ้ยคมจัด สอง
โอ้ยเฮียเสาข้าวเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย กูแลกเครื่องมาเลยสัตว์
เอานึกว่ายังนึกว่าเสาขาวไปแล้ว
พ่อ
โอ้เข้าด้วยวะ
ผมไม่ได้ง่ายไปเลย
ยืนมองห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็
มันกลับเสาอะ
กูจะกดตอน1 วิสุดท้าย
นี่แบตมาหมด
ไปไม่ได้
เฮ้ยกดไม่ได้ จะไปกระตามมันรู้เลยกูกดไม่ได้
รอแป๊บ
พี่ balance เหรอ
ไปหาเบิ้ลเหรอ
พี่ใช้ balance เหรอ
โอ้อยู่นี้ไอ้เหี้ยไม่เสียหัวใจอ่ะ
ไปไปพี่
ไม่มีเสียหัวใจอ่ะ โอ้ไม่ไปฉายกูลืมไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย พ่อมึงตายเถอะ
ตามลงไปแล้วนะ
เหี้ย
เบิ้ลไม่ปั่นหรอ
ดูกูพับไปดีเหี้ย
ไอ้เบิ้ลจะไปดึง
เฮ้ย
ดึงไม่ได้อะพี่
อ้าว ตัวสองเงียบอ่ะ กู
เดดแมนอีกเหรอโอ้ยเฮีย
กลับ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 
เดดแมนอีก
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้ก็ต้องมีสังเกตมัน ฝึกประชันเลยว่าใครจะแบบง่ายกว่ากันนี่หว่า
เถียง
โอ้
เถียงในคิดดิเออ
มันเละมันขากันยังไงนะ
โอ้มันตายแล้วไอ้เฮียนั่นน่ะ
ที่เหลือกูก็ต้องแค่กันให้อยู่แค่นั้น อ่า
เฮียแม่งเอาสุดเลยว่ะ
อะไร อะไร
แทงดิ
อะไร มันจะวิ่งตามกูทำไมวะเฮีย
ทำได้ป่ะพี่ พี่ KiRi กดจูอยู่
ไม่เอาปัดละ
นะ มันสามารถกดแทรกโปรคนอื่นได้แล้ว ไอ้
ว้าว
บัง
ว้าว ว้าว
ได้อยู่
ชุลมุนโอละเวง
โอ้เวียน ก็กลัวลูกเตะธรรมดาเนี่ยแหละได้แบบ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยพ่อมาอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ระวังลูกเผลอ
มาฮิวฮิว เปิดท้ายอะไรเพื่อนอ่ะไอ้เพื่อนคิดดิเออ เปิดท้าย
เอ้ยเอ้ย อย่าดิน้อง มึงจะนัดเมคกูเลยเหรอ
ไปออกเลย
เฮ้ย
<laughs> เตะยังไม่ได้เลยอะ
อยากหน้านิดนึง
อ๋อ
เอ้ยโอ้โหแหลก
คนไทยปะ
ตองอีแดงคนไทยให้ดี
ดีครับนี่ ไม่ได้ไม่เก่ง
เยี่ยมมาก คือมันเตะมาแล้วเนี่ย
เออก็ไก่แหละเอาง่าย
เอาเราทำไมอ่ะ เอาไป จะเล่นแผนเดิมอ่ะ
ผมเล่นโซนไปอ๋อ
แหลกอะไรวะเกมสี่เหลี่ยมโง่ๆแหลกได้ไงวะนะ
ๆโอ้ยโอ้
เออ เกิดอะไรขึ้น เข้ามาเลยครับ
แล้วแม่งก็มาโยนใส่กูโลไอ้ใช้นี่